นี่ครับ โคโลคาเซียอะโลคาเซีย มีจำหน่ายแล้วนะครับ1 ปีผ่านมาก็นี่ครับทำเป็น ไว้ขายได้นะครับ สุดยอดเลยครับก็ทำเป็นอาชีพเสริม บอนกระดาษด่างนะครับต้นใหญ่ ก็มี ตัว เลมอนลาม แบ็คโคลอนเยอะเลยครับเยอะมากนะครับเอาไว้ขาย โชว์ครับ นะครับ สุดยอดครับขาย ได้เยอะครับ แนนซี่ เงินไหลมาด่าง สวยๆนะครับ ฟาโล แบ็คโคลอน สุดยอดครับเลมอนลาม แล้วก็นี่ครับสุดยอด มี หลายตัวนะครับ อโลห้า ครับปลูกข้างบ้าน บอนกระดาษด่างจากตัวแม่แยกออกมาครับเดี๋ยวไปชมสวนครับว่าเป็นยังไงบ้าง ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ มีสวนโคโลคาเซียอะโลคาเซียอยู่ที่บ้านพื้นที่25 ตารางวาประมาณนั้น <laughs> ก็ในยุคช่วงแพงๆก็ ซื้อมา ตอนนี้ก็ราคาลงนิดนึงแต่ก็ชื่นชอบนะครับก็มีหลายตัวนะครับ เอากระปลูกไว้ข้างน้ำตก เดี๋ยวบ่อนี้เนี่ยครับผมเอาปลาคาร์ฟออกผมว่าจะเลี้ยงปลากดเดี๋ยวรอดูนะครับบ่อน้ำตก แล้วก็วันนี้เราจะพาชมสวนโคโลคาเซียอะโลคาเซียว่าผมมีตัวไหนบ้างไม่เยอะครับก็ปลูกไว้เล่นไว้ดูเล่นแล้วก็ขายบ้าง ไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรก็เอาไว้เนี่ยครับก็เอาไว้ชมสวยนะครับปลูกไว้กับสวนหินเนี่ยครับเป็น สวยๆเดี๋ยวเราไปชมครับว่ามีตัวไหนบ้าง เนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นฟาโล ฟาโลก็จะมีผมแยกผมซื้อมาต้นหนึ่งต้นเล็กๆเหมือนเข็มเลย <laughs> เนี่ยครับตอนนี้ก็สวยฟอร์มสวย ก็ถือว่า โอเคนะครับ ในสูตร ตัวฟาโลนี้นะครับก็แยกออกมาผมแยกมาได้หลายต้นแล้วประมาณ 7-8 ต้นแต่ก็ยังแตกออกมาอีกนะครับช่วงถ้าฟอร์มนี้ก็ตอนนั้นก็ 4-5 เดือนก่อนนั่นก็น่าจะหลายหมื่นแต่ตอนนี้ก็ถ้าฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้แบบนี้เลยนี่ก็ไม่เบา ก็ประมาณสัก 4-5 พันนะครับฟอร์มสวยๆนี่ก็ฟาโลนะครับก็ มีลูกเยอะ นะครับอันนี้ก็เป็น เดี๋ยวตอนท้ายจะบอกสูตรดินนะครับว่าต้นทำไมมันถึงอลังการขนาดนี้ตัวนี้เป็น Black Magic นะครับ Black Magic เนี่ยครับ ก็สูง สูงขึ้นแบบนี้เลยนะครับเป็น Black Magic นะครับต้นใหญ่ ใหญ่มากนะครับถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ ปลูกก็แยกออกเหมือนกันเยอะๆก็ขายบ้างครับ ตัวนี้ก็เป็นอะโลคาเซียก็จะเป็น ที่ชื่นชอบ สวย นะครับอันนี้ก็เป็น บอนกระดาษด่างผมซื้อมาต้นเล็กๆเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ต้นใหญ่ได้ลูกเหมือนกันเยอะแยะเดี๋ยวไปดูลูกด้วย เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นออกขาวเต็ม ถือว่าสวยครับตัวนี้นะ ดูฟอร์มเขาครับ ต้นใหญ่ต้นใหญ่มาก เป็นบอนกระดาษด่างนะครับ นี่ ซื้อมาตอนนั้นก็ไม่ราคาแพงอยู่เหมือนกันนะครับเป็น บอนกระดาษด่างตอน ช่วงแรกๆถ้าต้นเล็ก ตอนที่ เอาลูกมันออกเนี่ยมันเสียดายมากครับมันแตกมันหักออก <laughs> ยอดแตกยอดหักต้นลำต้นไม่มีรากก็ประสบการณ์ครับตอนนี้ก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไงบ้างวิธีการเอาออกได้หลายต้นครับเป็น 7-8 ต้นปลูกไว้รอบบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็น ในส่วนของตัวนี้ก็เป็น เลมอนลามเลมอนลามก็สวย เลมอนลามก็มีลูกเยอะที่ให้ดูตอนต้นคลิปครับก็ขายต้นละ100 200ขายได้ครับ เป็นช่องทางในการสร้างรายได้แบบเสริม ตอนนี้ก็ทำความสะอาดแล้วก็ตัวนี้ซื้อมาเนี่ยครับมารัดไว้เป็น ท่อน้ำเล็กๆท่อน้ำทิ้งท่อน้ำแอร์อะไรเงี้ยข้อต่องอ ต่อไว้นะครับก็สวย ตัวนี้ก็เป็น ไวลาวาครับไวลาวาผมก็มีหลายต้นฝั่งนู้นก็มีต้นหนึ่ง3 ต้น4 ต้นแยกออกก็แยกออกเรียกลูกออกขาย ต้นหนึ่งก็300-400 500ตอนซื้อมาก็แพง <laughs> แพงเหมือนกันนี่ครับ ต้นใหญ่ เวลาปลูกเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะเอาไว้สัก 3-4 ต้นแล้วฟอร์มมันก็จะสวยเพราะว่าเราปลูกไว้ชมตอนเย็นๆ นะครับฟอร์มมันจะสวย เรื่องราคานี่มันลงอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับฟอร์มมันสวยครับ ชอบเนี่ยครับดูใบ เนี่ย ไว้ลาวาตอนซื้อมาตอนนั้นก็ประมาณสักต้นเล็กๆก็ประมาณสัก 3,000 นี่แหละ <laughs> แต่ตอนนี้ตอนขายถ้าขายก็ต้นหนึ่งก็ต้นเล็กๆก็มีอยู่ ด้านใน ครับต้นเล็กๆประมาณเนี้ย ปลูกไว้ อันนี้ก็เป็น ไวลาวา <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็น3ต้นนี้เรียงกันสายดำ Black Coral Black Coral ก็ซื้อมาต้นหนึ่งก็ 2,000 ตอนนี้แยกออกได้เยอะมาก นะครับขายต้นละ 200-300 นี่แหละ <laughs> ใครที่สนใจก็ อยู่แถว พังโคน สกลนครหรือว่าบริเวณพื้นใครที่มีพื้นที่อยู่ใกล้ ใกล้ตรงอำเภอพังโคนก็แวะมาได้สอบถามมาได้ครับผม จำหน่ายแบบถูกราคากันเองครับถูกๆไม่แพงมากนะครับ อันนี้ก็เป็น สายดำ อันนี้สายดำครับแบ็ค โคลอน สวยมากนะครับชอบเห็นไหมครับ ที่ผมเอา ตัวข้อต่อนี่มาใส่ล็อกไว้สี่มุมก็จะสวยครับมันเวลาลมมาแรงๆก็จะอยู่ในนั้นแหละมันไม่ออกไปไหน ไม่หวงตัวการทำ <laughs> ทำแบบนี้แหละทำไว้นะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหูช้างด่างเหลืองสวยครับ ตัวนี้ก็ต้นหนึ่งก็ซื้อมาต้นเล็กๆเช่นเดียวกัน ก็ตอนนี้ก็กำลังโตหูช้างด่างเหลืองนี่ก็ได้มาประมาณ 3-4 พันต้นเล็กๆตอนนั้นก็แพงอยู่ แต่ตอนนี้ก็ต้นเล็กประมาณสักคืบหนึ่งก็ 2-3 พันนะ ปลูกไว้ดูเล่นใครสนใจแล้วต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับ อันนี้หูช้างด่างเหลืองนะครับเดี๋ยวไปชมฝั่งนู้น ตัวนี้ก็แยกออกมาจากต้นแม่ นะครับ แยกออกมาจากต้นแม่ที่เป็น บอนกระดาษด่างมี 4-5 ต้นมันแตกหน่อออกมาอีกเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นต้นลูกที่แยกมาจากฟาโลต้นแม่นะครับหลายต้น เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นแนนซี่แนนซี่ก็มีต้นเดียว ไว้ลาวา ประมาณนั้นครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันแยกออกมาจากต้นแม่เป็น บอนกระดาษด่างสวยๆครับฟอร์มสวย นี่ใบสวยครับ นี่ฮาบสวยเลยเห็นไหมครับบอนกระดาษด่างเอาลงจากก็เอาไปเป็นต้นแม่เดี๋ยวก็จะสักประมาณ 3-4 เดือนก็แตกลูกออกมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นบอนกระดาษด่างฮาร์ปสวยครับขาวหมดเลย <laughs> ปลูกง่ายแยกออกจากต้นแม่มีต้นเดียวแหละครับที่ซื้อมาตอนนี้ก็ได้หลายต้นอยู่นะครับ ปลูกไว้ดูเล่นนะครับแล้วก็ขายบ้าง ตัวนี้ก็เป็นฟาโลในกระถางผมยกกระถางสูงครับฟาโลจากต้นแม่นะครับได้หลายต้น แล้วก็อโลฮาเนี่ยถ้าเนี่ยครับสังเกตปลูกในร่มในร่มจะออกเขียวๆนะครับเป็นฟอร์มแบบนี้แหละ มันจะเป็นฟอร์มแบบนี้เลยอโลฮาแต่ก็สวยครับนี่ครับ ได้แบ่งต้นแต่ก่อนนี่ก็ขายต้น100-200ได้ลูกต้นลูกครับ ตัวนี้ก็เป็น Black Magic นะครับแยกออกมา ตัวนี้ก็เป็นบอนกระดาษด่าง บอนกระดาษด่างจากต้นแม่ที่ผมแยกได้หลายต้นครับ อันนี้ก็ฟาโล นะครับฟาโลก็ฝั่งนู้น ต้นหนึ่ง เห็นไหมครับเนี่ยที่ผมมี <laughs> อโลฮาสังเกตอโลฮาเนี่ยครับสวยชอบครับ พอโดนแดดเขารู้สึกว่ามันสวย แดดร้อยครับตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็น เลมอนลามเลมอนลามก็ปลูกข้างรั้ว ได้เยอะครับแยกออกมาแล้ว <laughs> ผมแยกออกมาจากต้นลูกแบ่งออกมา ก็ได้หลายร้อยต้นอยู่นะครับจากต้นแม่ต้นเดียวผมซื้อมาตอนนั้นก็ประมาณ500 <laughs> แต่ตอนนี้ต้นลูกก็ประมาณต้นละ100อันนี้ Coffee Club ครับดูต้น Coffee Club ครับ พอมันเกิดลูกออกมาเนี่ย ผมตัดออกเลยให้เหลือแต่ต้นแม่พอต้นแม่มา มันก็จะต้นใหญ่แบบนี้เลยเนี่ยสังเกตต้นใหญ่ ที่เป็น Coffee Club ครับ เป็น วิธีการเป็นแนวทาง เนี่ยครับในการ ปลูกไว้ดูเล่นไว้สร้างรายได้เพิ่มเติม สวยๆนี่ครับเป็นสวนอะโลคาเซียโคโลคาเซีย สุดยอดครับนี่ครับ ครับวันนี้ก็เนี่ยครับมาชมสวนแล้วก็มีลูกเยอะแยะครับเป็นร้อยกว่ากระถางเล็กๆที่ผมทำไว้ก็ขายต้นละ100 200นะครับที่เป็นทำขายนะครับเป็นโคโลคาเซียอะโลคาเซียมีทั้งฟาโลในยุคนั้นก็ต้นแบบนี้ก็แสน ถ้าเป็น ตัว บอนกระดาษด่างก็ประมาณสัก ต้นละ 6-7 หมื่น <laughs> ตอนนี้ก็ราคาลงมาก็ไม่เป็นไรครับปลูกไว้ชม แล้วก็วันนี้ก็เป็น แนวทางในการสร้างรายได้แบบบ้านๆแต่ว่าในบางพื้นที่เขายังไม่ เล่นนะครับอย่างเช่นภาคอีสานเนี่ยส่วนมากเขาจะเล่นบอนสีแต่ว่า อนาคตเนี่ยผมว่าก็จะมาแรงอยู่ในช่วงนึง ก็ใครที่ยังไม่ปลูกก็ลองปลูกนะครับ ก็เป็นอ้าวเอามีดารามาด้วยโอ้ดาราครับนี่โอ้พอดี เพื่อน เป็นนักร้องที่เพลงด้น เดี๋ยวถามก่อน ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุดสาครพุทธศาสตร์ครับ
สุดสาครพุทธสารเพื่อนชอบร้องเพลงด้น
ครับ เพลงด้น
ร้องเพลงด้นนี่คือเพลงอะไรครับเพลงด้นนี่
เพลงด้นเกี่ยวกับต้นไม้โคโล
ไม่ปกติร้องเพลงด้นนี่คือด้นแบบตามคิดได้ก็ร้องเลยใช่ไหมครับอ๋อถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวพอดีผมมีโอกาสได้เชิญนักร้อง
ตามคิดได้ก็ร้องไปเลย
ก็ถือเป็นนักร้องเพลงด้นเนาะด้น
ร้องเพลงด้น
คิดอะไรร้องขึ้นมาเลยใส่คอร์ดเข้าเลยอ๋อ
คิดอะไรก็ร้องไปตามความคิดตัวเองในขณะเดียวเลย
ก็ เดี๋ยววันนี้จะขอให้ร้องเกี่ยวกับต้นโคโลคาเซีย
ได้
เกี่ยวกับความรักเข้ามาก็ได้โอ้เอาครับเอา
จะลองเทสดูลองดู
มอบบทเพลงให้เลยครับเอาเชิญครับ
ฉันเจอเธอก็ชื่นใจ มองเห็นเธอทีไร หัวใจวุ่นวาย จากไปคุยทุกวัน เจอทุกวันคงดีนะ ไม่รู้เธอนั้นชื่ออะไร เป็นเจ้าของร้านต้นไม้ ไม่รู้เธอชื่ออะไร เข้าไปถามเธอดีไหม อยากรู้ชื่อเธอชื่ออะไรมากใจของฉัน เห็นเธอและชอบจัง หน้าเธอหน้าตาสาสวย เธอบอกว่าเธอชื่อโคโรซีเนีย โคโรซีเนีย เธอบอกว่าชื่อโคโรซีเนีย โคโรซีเนีย โคโรซีเนีย จะเอาเงินที่ไหนมาสู่ขอจะเอาเงินที่ไหนมาสู่ขอเธอเธอช่างเธอข้าแพงเกินสาวโคโรคาเนีย สาวโคโรคาเชียเนีย ฉันเลยต้องเก็บเงิน เก็บเงินเก็บทองเอาไปสู่ขอ สาวโคโรคาชีเนีย
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณครับขอบคุณมากท่านสุดสาคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นี่ครับเพิ่นเพลงเพิ่นเป็นเพลงด้นแบบว่าคิดได้ก็ร้องเลย
เพลงด้นครับ ที่ร้านก็ร้องไปเลยครับ
ก็เลยโอ้เพิ่นเนี่ยครับเพิ่นชอบร้องเพลงด้นก็สุดยอดขอบคุณมากท่านสุดสาคร
ครับครับสวัสดีครับครับ
สุดยอดสุดยอด
สวัสดีครับ
เยี่ยมยอดครับเนี่ยครับมาฟังบทเพลงท่านสุดสาครด้วยครับวันนี้ก็ เป็น เนี่ยครับความรู้สึกดีๆแล้วก็ มีความสุขในช่วงนี้ครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ ทางช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดก็ยังคลิปบางๆหน่อยช่วงนี้ครับเพราะว่า ติดภารกิจ ทาง นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าในช่วงเปิดเทอมแล้วก็คลิปอาจจะ นานๆก็จะเอาลงให้รับชม แต่วันนี้ก็นำโคโลคาเซีย แล้วก็อะโลคาเซียที่ปลูกอยู่ที่บ้านผมนะครับ มาให้ชม แล้วก็เป็นแนวทางในการสร้างรายได้ ใครที่อยู่พื้นที่สกลนคร หรือว่า จังหวัดใกล้เคียงที่ยังไม่ปลูกก็ลองปลูก ผมปลูกพื้นที่ก็มีท่อประมาณ 20 กว่าท่อมาปลูกก็แบ่งออกขาย ขายตัวเล็กก็ขายส่งร้านส่งต้นไม้ ขายถูกครับ ก็เป็นแนวทางในการสร้างรายได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านสุดสาครมากๆ แล้วก็มาชมต้นไม้สวยๆครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับ สุดยอดครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ